แมวมันกลัว
ได้กุญแจ
แต่ไม่ได้ติด โอ้ยตกใจหมดเลย
ขี่มาไงถึงได้ยินเสียง
มันร้องพี่
มันออกมาแล้ว3
มันออกไปแล้ว3ตัว
เอ้ามันอยู่ในนี้เหรอ3ตัว
อะไรก็ไม่รู้สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดทีนี้
แล้วตอนนี้เหลือกี่ตัว
พอสตาร์ทเดียววิ่งออกมาวิ่ง
อ๋อก็เป็นแสดงว่ามี4ตัว
ใช่
ลูกแมวใช่ไหม
ลูกแมวลูกแมว ตัวเท่าแขน
แสดงว่ามันมาคลอดลูกไว้นี่
มันวิ่งได้แล้ว
มันคลอดอยู่ในบ้านอะพี่แต่มันคงวิ่งเล่นกันแล้วมันคงจะ
มันตกใจตอนเนี้ยเพราะว่ามันจะต้อง ให้มันไม่มีคนนะมันจะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยพี่มันอยู่ในช่องตรงนี้
ตกใจคน
ไม่มีคนรถก็ไม่มีกุญแจ
มันใช้กุญแจเห็นก็ไม่เบียดหรอกเพราะว่ามันไม่อยู่ที่ล้อตอนนี้
ใช่ถ้ามันไปแล้วมันจะไปที่เรา
อยู่ที่รถ
ออกเลยเหรอ
มันออกลูกไง
มันพามันเข้าไปอยู่
ในบ้านนั่นแหละ
เวลามันอยู่มันจะอยู่เป็นกลุ่ม
เสร็จแล้วครับ
แล้ววันอาทิตย์ด้วย
ลองขยับดิ เดี๋ยวได้น็อตหมดยัง
เนี่ยมันยกได้แล้วนะ
มันยกตรงนี้ได้แต่ตรงนี้
ได้เพราะแมวอยู่ใน เอานี่มาตะแคงมา อ่ะโอเคจบ
เมื่อกี้พี่ขันเอาบล็อกขันไม่ใช่เหรอ
ใช่
เพราะมันไป
มันร้องอ่ะพี่มันหนีบอยู่ตรงเนี้ย
แล้วมันร้อง
ใช่พอรถจอดมันก็วิ่งเข้าไปข้างในเลย
นี่
เบาๆปล่อย
นี่ไงเอ๊ะจับเลย
เจอแล้ว เป็นอะไรไหมพี่เอส
ไม่ อ่ะระวังระวังระวังจับไปดีเขากลัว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  เดี๋ยวเกาะเจ็บเกาะเจ็บ
เจ็บนะพี่กูระวัง
เข้าไป
นี่ใช่ไหมนี่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมระบบ
เดี๋ยวดู
ต้องเข้าตามเหลี่ยม
ตูดยกขึ้นได้ไหมน่ะ
ได้
นี่หัวมันเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหแล้วไง ไฟมันตัวนี้
แล้วจะใส่หมดไหมเนี่ย
อ๋อไฟข้างในไฟข้างในพี่ไฟตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ไฟตัวนี้
นี่ระวังน็อตล่วงลงรูเดี๋ยวหาไม่เจอ
ไฟตัวนี้
ไม่รู้จะใส่ตรงไหน
ไฟตัวนี้
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัว
เมียพี่
ไอ้ควงถอด
อยู่
รวยเจ้าเพชรตะละมังนี่ไงพี่เอสไขควง
เพื่อมันจะได้ใส่ง่าย
พี่เอสไขควง
ว่ากันไป
ไข
ๆ